ทักทายสบายดีท่านผู้ชมจากกรุงโนโวซิบิสเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้าๆเนาะ บอกได้เลยว่าภาพบรรยากาศณตอนเช้าคือดีแฮงเนาะ อุณหภูมิก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศาก็ถือว่าบ่ค่อยหนาวปานใดเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ของเมืองนี้เนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อทำอิฐของเฮาที่มาฮอดจอดถึงจุดที่เฮาอยู่เนาะ ซึ่งกิจวัตรของเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะ พอตื่นขึ้นมาก็จะหาอิหยังกินเนาะ ซึ่งอาหารเช้าของเฮาก็จะเป็นไข่ดาวเนาะท่านผู้ชมทุกคน ซึ่งมีอิหยังก็กินอันนั้นเนาะ หลังจากที่เฮากินข้าวแล้วเนาะ เฮาก็สิลงไปเบิ่งภาพบรรยากาศทางลุ่มเนาะว่าจะเป็นจั่งใด มื้อนี้เฮาก็สิลงไปเบิ่งสภาพบรรยากาศทางลุ่มว่าช่วงซัมเมอร์นี้ภาพบรรยากาศจะสวยงามส่ำใดเนาะ ซึ่งพอเฮาลงไปแล้วก็บอกได้เลยว่าแต่ละจุดเพิ่นก็จะปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ประดับตกแต่งมีแต่จุดงามๆเนาะ ซึ่งเฮาก็ลงมากับหลานน้อยเฮาเองเนาะ บอกได้เลยว่าแต่ละจุดคือสวยงามแรง สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อพักผ่อนหย่อนอารมณ์